เอาสบายดีพี่น้องเบิร์สุผู้สุคนเนาะอ่ะวันนี้ก็ บายบายเลยพี่น้องเอ้ยฝนตก
มันสิออกกันเลย
มากินเฮ็ดส้มตำกินพี่น้องเอ้ย เนี่ย สิปิ้งใส่หมูพี่น้อง ใส่หมู กินก็ตำมะฮุงพี่น้อง นะ ใส่หมูนะเฮาล้างสะอาดแล้วเอาเกลือล้างแล้วก็เฮาสิไปลวกก่อนพี่น้องลวกแล้วจังมาหมักพี่น้อง
ไปเนี่ย
นี่เพิ่นน้องนัดเพิ่นหั่นหอยพี่น้องสิใส่ต้มส้มตำซอยบางๆให้ลูกเอ้ยจังแซ่บ
บางๆบ่
อืม หอยแม่มันซื้อมาเมื่อเช้า
แม่
ใส่หมูเฮาหมักเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยหมักบ่มีหยังไดน้ำมันหอย อันรสดีแล้วก็เป็นนัว น้ำตาลเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีทีพิถันหยังหลายอ่ะเอาขึ้นเตาแล้วพี่น้อง
มันขาดแต่วันนี้อ่านับเห็ด
ขึ้นเตาแล้ว
แม่น้อยก็กำลังสับมะขุ่งอยู่ หน่อไม้นี่ก็สิแกะกินกับจ้าพี่น้อง อันนี้ก็นายมักกะทินน้องนัดกับแม่น้อยซื้อมาแต่ตลาดพี่น้องเศร้าบาทจ้า
ใช่ไหมใส่กับตำหุ่ง
ใส่กับตำมะขุ่งใส่หมูกระสุกแล้ว ปาดเป็นตาแซ่บแห้งอลีพี่น้อง
ไก่ไก่ยีสุกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปนอนพี่น้องนี่แซ่บ
แล้วแล้วจ้า ปิ้งใส่หมู เป็นตาแซ่บแห้งอลีปาด
ตำหู
มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากินนำกัน แม่น้อยสิตำมะขุ่ง
เน็ตเพชรเนาะ
เผ็ดเผ็ดเลยบอแม่น้อย
โอ้ยเผ็ดเผ็ดกินกับใส่หมูมันต้องเผ็ดเผ็ด
ตำมะขุ่ง
ผงนัว
ใส่หมูกระซุกแล้วแล้วบัดนี้แม่น้อยก็ตำมะขุ่งเด้อจ้า
น้ำตาล
มักเล่นลง
เล่นกันเหลือแต่หมากเดียวพี่น้องเลยลืมซื้อมานาว
มักนาวจ้า
อืม
ปลาแดก ตำแซ่บๆเด้อพี่เด้อเด้อแม่น้อย
หนึ่งบ่วง หนึ่งหนึ่งบ่วงครึ่งพอดี
<laughs> ปลาแดกหนึ่งบวงครึ่ง ตำมะขุ่งลงเอามะขุ่งลงจ้า ยั่วบัดนี้แม่น้อย
อืมเจ้าเนาะ น้ำลายไหล
คกบักใหญ่ๆ ปาด มาเด้อจ้า พี่น้องสุขุสุคนมากินนำกันเด้อ เอาหอยลง
เอาหอยลงพี่น้อง
ปาด
ตำหงใส่หอย
ตำมะขุ่งใส่หอย ฝีมือแม่น้อย โหยกระถินลงปาด
อืมจะตัวบันนี้
ปิ้งใส่หมู มาเด้อพี่น้องสุขุสุคน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากิน ปิ้งใส่หมูกับตำมะขุ่งเด้อจ้า
แซ่บๆพี่น้องเลย
แม่ นางใหญ่เพิ่นมากินนำจ้าพี่น้อง
นางใหญ่สาวผู้ไทยมา
สาวผู้ไทย
มาห่วมวงน้ำมันนี่นะ
กินน้ำ
แม่
ไก่ได้พี่น้องไก่ทอดพัดนะ
ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นะทั้งไง
สมตำพี่น้องมาแซ่บๆเนี่ย
แซ่บพี่น้อง
โอ้ยห้อนห้อน
ยังไงเพิ่นมันหัวมงนำหมดเนี่ย หลุดน้ำกันได้พี่น้องไก่จังหวัดพันนะพี่น้องของเพิ่นเนี่ย
ตำบักหุงแซ่บมั้ง
มาพี่น้องมา เบิ่ง
อืม
โอ้โหแต่ว่าเจอ
อืม
แซ่บ
สองคนหลบ ง่ายอ่ะ
อืม
อันใหญ่พอบอก มีหอยพร้อมได้นี่หอยสลีพร้อม
ฝนมันตกเลย มันจะไปแค่ผักบง
อืม
อืม
มีกินกับอืม ใช่บอลนั่นไง
ผักผักเนาะ
อันนี้หมากกระถินเนาะ
เอาบงของเขา
อืม
เอาอยากจะลองเนาะ เรื่องของนี้ก่อน
หวานของมา
อืมมันน้อยก่อนเด้อ อืม นี่เอาเด้อครับใส่หมูนี่
มันคงมาแล้ว
บ่ได้ขมใช่ไหม แซ่บพี่น้องอ่ะ แบ่งอันนั้นนะเนาะ
ยังเปลี่ยนอยู่ประมาณลุกไปลุกมาลุกบางปิ่งใส่หมูเดียว ครับครับครับให้เรารักมันมัน
นี่บอกมัน
เออมัน
ผักพูดผักยังไงเนี่ย
ไปพี่น้องนะกินน้ำกันอ่ะ
เด้อแหน่เนี่ย ใครอยากอันอยากเห็นแหน่ว่าเป็นขอมาว่าอยากเห็นแหน่ครับ
เรื่องเรื่อง
เด้อคุณละไมเอ้ยแหน่เนี่ยเนี่ย
กินกับยังกระไรได้ยังไง
แค่เบิด
เห็นแหน่กะกัด
อืม
แซ่บ มันหอมเนาะ อืม ลองชิมนะก่อน ต้องมากของมัน
เจอกันบ้านปั่นพอทั้งไงกับ มันกินตำหมกมังน้ำขามบ่ กินตำขามแล้ว เมื่อ
โอ้ คุยจากตอนไง
แซ่บ
คมบ่ ไข่หมูบ่ได้คมบ่
ยังไม่ได้กิน
ไม่คมนะ
ตัวขมตัวบ่
อืม ปาก
อืมตัวบ่ขม
ปาก
มันยกว่าโตเลยเนาะ
อืม
มาบอกว่าถึงกัน พักถึงอยู่นี่เนาะเขาบอกนี่
เนี่ยในค่ะในกระสิน แซ่บหลายผู้ใดกัน
แซ่บคือเก้า
เนาะ
อนุญาตบังใส่หมูไว้
อืม มันบ่ใหม่ดอก น้องนัดแซ่บบ่ลูก
คำบักหนึ่งหนึ่ง
อืม หน่อไม้หวานหวาน ขึ้นมันโดนนั่งไง แซ่บไปลูก เอาเข่าบอกนะ ก็จะเป็นข่าวแรกไงกันเนาะ
ตอนนั้นก็แม่หน่อยกำลังมาจากสวรรค์ ไปสวรรค์ฝนตก
แข่งคนมาน่ะ
ดูในทางมันนั้น
ไม่ชื่อใส่หมูเลยพี่น้องเนาะไม่ชื่อ
อ๋อดูเวลาแนมเบิ่งไงไม่กินมันมันเพิ่นน่ะ
อ้วนได้น้องนัดเนาะ
มันอะไรถูกเหรอไง เอาแล้ว
น้องนัดหนึ่งอ้วนเลยเนาะ มันง่ายฮะเราจะจ่อคือร้านมันมัน
แซ่บๆพี่น้องนะ
เห็ดคือสเต็กเลยบ่เนี่ยหมอ
อืม
เห็ดคือสเต็กเลยบ่เนี่ย
อืม ครับ
แนวนั้นกับแนว เดี๋ยวนะ
ครับ
ในกระสอบกระถินเนาะ เอาบ่อืม
มึง
อืม
เฮ็ด
เพชรบอก
นี่ค่ะใหญ่ๆเลย
เงื่อนกัน กินเพชรเหรอ
เออถ้าแป้งเราบ่ค่อยกินเผ็ด
อืมมา
ถ้าพอตัวมักมักเผ็ดบ่ มักกินเผ็ดบ่
พ่อเพชรบ่พอเนี่ย เราอยู่แคมป์เนาะของเรา
มาพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
กินกับหมูหลายคนเลยเนาะ มันใหญ่เพชรนะ
อืม
แซ่บเลยพี่น้อง
ครับอ๋อ
เรากินหน่อย อืมง่ายมากระทิ้งนะ
นี่พี่น้อง
อืม กินก็แซ่บมัน
หน้ากันแล้ว อยู่บ้าน ยังหน้าบ่มีผักยังผักกระถินผักแบนเนี่ยม่วนจังเลยนะ ต้มปัดส้มตำกินก็ยังก็ได้ ผักยังก็กินได้
ยังกับเขาหมดเนาะ
นะ ว่าโอ้ กลับมาพี่น้องกินกันพี่น้อง
อืม ทำไม
มาเฮ็ดกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
มาพี่น้องมา
อืม
ที่ไหนตรงนี้ปูเนาะบ้านเขาเนาะปูดองนะปูเข้มปูดอง
อืม
ปูน้ำก้อยเรา
น้ำก่อยนะแซ่บๆนะ
ตัวดำนะ
บ่มี ถ้ามันไม่ทะเลเนาะ
ผมไม่ใครขายว่าเนาะผมตาม
ผมมันนี่แหละ
พอดีกินนะ
แซ่บหลาย
ใช่บ่เนาะ
ขมหน่อยหนึ่ง หมดแล้ว
บอกว่า
ดาวบ่
ให้ปวกของร้ายขึ้นเงี้ย
ฮะ
คือดังจนพด
มันใหญ่คนเผ็ดแห้งเนาะ
ธรรมดา
เพื่อนคนบ่เคยกินเผ็ดแห้งปานนี้มันบ่ นี่นะเก่งเนาะกินเผ็ดครับ
ผม ผมใส่หมด ผมแบบบาง
เป็นมาเก่งว่า
ฮะ
ของเราเนี่ยกินผักแบบว่าทุกคนทั้งคนหน่อยคนใหญ่เลย
แม่มันครับ มาก มากนะ
ผม
อืม เป็นบ่ เป็นไรนะเนี่ย
ผมมันนี่
อืม
เนี่ย
พักก่อน
เนี่ยพักก่อนนะ
แต่ได้เพียง เนี่ยหมูห้อยเหรอ
หอยยังหลายเนาะ
ใส่หอย
เอาตาเหรอ
ออกแล้ว
ไม่แต่เราพี่น้องเนาะ
เสร็จแล้ว
แต่ก็เราพี่น้องเนาะนะเดี๋ยว
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้า เอฟ ซี สุขุทุกคนทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัดพ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า ฝากช่อง
นางใหญ่สาวผู้ไทยในเด้อพี่น้อง
พ่อหวาน ที เค เอส นำเด้อจ้า
ใจแล้วพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบขอบใจหลาย
ขอบคุณมากๆจ้า